เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี เมรีฟาร์มทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าวันนี้เอาลูกควายถูกๆมาฝากจ้าเอาลูกควายถูกๆมาฝากจ้าแม่จ๋าวันนี้นะจ๊ะชุดนี้เจ็ดตัวตัวผู้สองตัวเมียห้าตัวผู้สองตัวเมียห้าจ้า ตัวผู้สองตัวตัวเมียห้าตัวตัวผู้สองตัวตัวเมียห้าตัวเอามายกชุดราคาถูกๆให้ไปเลย ตัว ราคาเฉลี่ยต่อตัว หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท มีชุดนี้ชุดเดียวนะคะราคานี้มีชุดนี้ชุดเดียวนะคะไม่มีบ่อยไม่มีมาซ้ำๆนะคะไม่มีจ้ะ ราคาถูกขนาดนี้ไม่มีจ้ะมีชุดนี้ชุดเดียวโทรก่อนได้ก่อนโทรช้าหมดสิทธิ์จ้าลูกควายอายุสามเดือนถึงห้าเดือนสามเดือนถึงห้าเดือนตัวนี้จะได้ห้าเดือนแล้วนะคะทุกคน กินหญ้ากินฟางเป็นกินหญ้ากินฟางเป็นนะคะทุกคนดูหลักฐานอยู่ปากเลย ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจ้าชุดนี้เจ็ดตัวโทรก่อนได้ก่อนโทรช้าหมดสิทธิ์จ้า ราคาถูกๆขนาดนี้นานๆมาทีตัวเมียเยอะมาก ตัวเมียเยอะมากลูกค้าแม่ค้าบอกเลยตัวเมียเยอะมาก ตัวเมียห้าตัว ตัวเมียห้าตัวตัวผู้สองตัวนะคะตัวเมียห้าตัวผู้สองนะคะกินหญ้ากินฟางเป็นน้องกินหญ้ากินฟางเป็นนะคะทุกคนนะ นี่เลยนะคะลูกค้านะตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจ้า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย จ้า ใครสนใจชุดนี้ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ทุกคน ตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทไม่มีอะไรจะนำเสนอนอกจากราคาถูกๆใครจะขายถูกขนาดนี้นะคะ อุ้ยตัวนี้ก็สวยอยู่เด้นี่ท้ายสวยๆเลยนี่ กว่าจะแยกเขาได้นะคะกว่าจะแยกแม่ลูกออกมาได้ราคาให้ลูกค้าถูกขนาดนี้มันไม่ง่ายเลยถ้าใครเห็นถ้าใครพบเจอรีบเลยอย่ารอช้า บอกเลยนะอย่ารอช้าให้รีบโทรมาหาเมคาโดด ให้รีบโทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เมรีฟาร์มอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ยกเจ็ดตัวนี้ส่งให้ฟรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าถ้าเลยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลขายคือเกาส่งคือเกาค่าขนส่งกิโลละแปดบาทเฉพาะเขตอีสานนะคะเฉพาะเขตอีสานกิโลละแปดบาทแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้อยู่เขตภาคอีสานนะคะ ไม่ได้อยู่เขตภาคอีสาน แม่ค้าเหมาเที่ยวค่าขนส่งนะลูกค้านะแม่ค้าเหมาเที่ยวค่าขนส่งนะจ๊ะ เอาโทรก่อนได้ก่อนโทรช้าหมดสิจ้าโทรก่อนได้ก่อนโทรช้าหมดสิจ้า สองตัววังหันแข้งขาใหญ่ตัวนี้ก็แข้งขาใหญ่อยู่พี่น้องแข้งขาใหญ่อยู่ นะคะแข้งขาใหญ่อยู่ตัวละ ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยจ้ะ นี่ก็แข้งขาใหญ่หนาใหญ่ แต่คันซื้อแยก ถ้าซื้อแยกนะคะตัวนี้นะคะกับตัวนี้สนทภายกับสนทภายนะคะแข้งขาดูใหญ่นะคะถึกบึกบึนนะคะ ถ้าซื้อแยกนะคะถ้าซื้อแยกตัวนี้ยี่สิบสองนะคะตัวนี้ยี่สิบสองตัวนั้นสิบเก้านะคะ เอ้า โอ้ยนึกว่านึกว่าปิด ตัวตัวนี้ยี่สิบสอง สองหมื่นสองพันนะคะแข้งขาใหญ่ๆตัวละยี่สิบสองนะคะตัวนี้กับตัวนั้นนะคะตัวนั้นตัวนั้นสิบเก้านะคะตัวนั้น นี่นี่ตัวนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทจ้าถ้าซื้อแยกนะคะอยากได้เฉพาะเจาะจงแต่ตัวสวยๆนะคะ หรืออยากได้สามตัวตัวนี้เพิ่มขึ้นให้หน่อยไหมคะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็ตัวละหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ นะจ๊ะ อ่ะ สำหรับวันนี้เมรีฟาร์มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า